สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษในแบรนด์ของ KARCHER จากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องดูดฝุ่นน้ำแห้งในแบรนด์ของ KARCHER ที่จะมานำเสนอ สอง รุ่น คือรุ่น ดับเบิลยู ดี ห้า Premium ซึ่งเป็นรุ่นปัจจุบัน และเครื่องดูดฝุ่น ดับเบิลยู ดี ห้า เอส วี ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดสำหรับ ดับเบิลยู ดี ห้า เอส วี ความจุถังจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ลิตรกำลังวัตต์ของมอเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ วัสดุของตัวเครื่องจะเป็นสแตนเลสสายไฟที่ติดมากับตัวเครื่องความยาว ห้า เมตร น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ แปดจุดหก กิโลกรัม และรุ่นนี้ยังสามารถทำความสะอาดโดยไม่ต้องถอดตัวถาดออกจากตัวเครื่อง และเวลาใช้งานดูดน้ำไม่จำเป็นต้องถอดตัวกรองฟิลเตอร์ออกจากตัวเครื่องด้วย ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องประกอบไปด้วยสายดูด ข้อโค้งมือจับ ท่อดูดฝุ่น ดูดน้ำ สองท่อน หัวดูดซอกแคบ ฐานเก็บอุปกรณ์ติดตั้งอยู่ที่ฐานเครื่อง หัวดูดชนิดปรับขนแปรงดูดได้ทั้งแห้งและน้ำ ถ้าทำการดูดฝุ่นไม่ต้องปรับ แต่ถ้าทำการดูดน้ำให้กดตัวปรับด้านบนลง ถุงบรรจุฝุ่น ลักษณะจะเป็นถุงฟิส ตัวล้อ สำหรับ ดับเบิลยู ดี ห้า เอส วี ไส้กรองลักษณะจะเป็นถาดสี่เหลี่ยม และยังมีระบบเขย่าฝุ่นโดยการกด สาม ครั้ง เพื่อทำการเขย่าให้ฝุ่นออก โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดตัวไส้กรองออกจากตัวเครื่อง มีระบบลูกลอยซึ่งจะตัดแรงดูดเมื่อน้ำเต็ม และยังมีระบบเป่าลมสามารถใช้งานได้ เครื่องดูดฝุ่น ดับเบิลยู ดี ห้า เอส วี ยังสามารถถอดตัวถาดไส้กรองออกจากตัวเครื่องได้ สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องดูดฝุ่นในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น ดับเบิลยู ดี ห้า Premium และรุ่น ดับเบิลยู ดี ห้า เอส วี ไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามในเพจของ KARCHER เค ที ดับเบิลยู Group ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ